โอ้
จากท้องจากท้อง
โอ้
ออกมาสิออกมา
โอ้ โอ้ จะอ้วกครับพี่
ท้องร้องท้องแฟบ
โอ้
หายใจเข้าท้องป่อง
โอ้ โอ้
inner นะ inner
ช่วงเมาท์มอยใสแก่
สิ่งนี้ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไปตามปฏิญญาสากลของมณีซัมมิสสิครับ
โอ๊ยอย่าทำจอย
จอย
จะทำจอยไม่ได้เหรอ
ไม่เจอจอยตั้งแต่สมัยเรียน แป๊บเดียว
แน่นอน
โอ้โห
ว้าย
ขนจักรแลแลบเต็มไปหมดเลย
มันเป็นจอยไม่ใช่ขนจักรแล้จักรแล้เปียกด้วย
ดูสิขนจักรแล
เดี๋ยวก่อนตัวจริงคือจอยคนนี้
ไม่ใช่เรามาดูวันนี้มันเป็นการเข้าบทนี่กำลังอินอยู่เลยอะเมื่อกี้ใช้ได้ไหมครับออดิชั่นเป็นจอย
เปลี่ยนเป็นชื่อแจ็คดีกว่า
แจ็คกี้
แจ็คกี้
นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับบูนะครับแล้วก็พี่เอสคมกิจด้วยนะครับซึ่งเป็น
ใช่
ผู้กำกับนะครับของเรื่องนี้เลยรัก56เศร้า Fat the Musical
ใช่
เย้
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นว่าฮัลโหลไฮเฮยนี่คือการ warm ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ warm เสียง
warm เสียง
คืออะไรอ่ะ
warm ต้องหนักแน่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
คือเราอยากจะรู้จัก musical ให้มันมากขึ้นว่าถ้าเกิดว่าใครสักคนสนใจอยากจะเล่น
ครับ
musical หรืออยากจะดู musical ให้เข้าใจในสไตล์แบบนี้มันเป็นยังไงบ้างให้พี่เอสเล่าให้ฟังนิดนึง
จริงๆแล้ว musical ของเราเนี่ย มันแตกต่างจาก musical ที่มีอยู่ทั่วไปครับสังเกตว่า ไม่มีเครื่องหมายคำถาม
สังเกต
สังเกตอะไรมา
สังเกตว่าจริงๆแล้วโปสเตอร์ที่จริงโปสเตอร์จริงๆจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงนี้เป็น
ดูสิ ทำไมฮะ
question mark ตรงนี้
เหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
The Musical
เหรอ
เอ๊ะเหรอ
เหรอเออ
โอ้ question mark
คือเราพูดง่ายๆเราทำไม่เป็นอ่ะ เราเห็นเขาทำ musical กันคือจริงๆแล้วต้นเหตุของเรื่องนี้มาจากคุณพลรินทร์อุลิศ MD ของทาง Fat Radio เนี่ยเขาอยากทำละคร musical แล้วเขามาชวนผม ผมบอก
อืม
พี่จ่องครับผมเนี่ยทำละครครั้งเรื่องแรกเนี่ยตอนพ.ศ. 2539 ตอนอยู่ปี 4
โอ้โห2539นี่ 2555
อืม
16 ปี
16 ปีโอ้โห
แล้วก็ไม่เคยทำเราก็ไปศึกษาแล้วก็ไปดูละคร musical กันแล้วก็ลงความเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เราไม่น่าทำได้
หนึ่งคือเขาลงทุนสูงที่เราเห็นกันอยู่
ลงทุนสูงแล้วก็เขาใช้คือละคร musical ทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เพลงในการเล่าเรื่อง
ครับ
เพลงในการเล่าเรื่องฉันจะไปหาเธอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ
คนเดิมของเธอ
รักจับใจ
เออ
ผู้ใดใครไหนเอาคนละเพลง
ไม่ใช่ โบราณ
เพลงใหม่มาก
คือเป็นอย่างนั้นเราแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำคือเราจะเอาเพลงที่อยู่ใน
คนละแบบ
Fat Radio อ่ะเป็นเพลงฮิตอยู่ใน Fat เนี่ย
อืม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 
อ๋อ
เพลงของ สเลอเพลงของ
สุนทราภรณ์อะไรอย่างงี้
นั่นคนละแฟน
เพลงอินทรเทพ
เพลงของสเลอ เพลงใครอีกเพลงใครอีก
สครับอย่างนี้
สครับสเลอ
อาร์ม
อาร์ม
อพาร์ตเมนต์คุณ
แชร์
แชร์
ป้า
Friday
Friday The Year อะไรเงี้ย
ม Richman Toy ป่ะ
ครับคือเพลงในหนังของในละครเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่เหมือน
Richman Toy
musical ทั่วๆไปมันจะเป็นเพลงที่เคยฮิตอยู่ในแฟต
คนรู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
รู้จักอยู่แล้วแต่แล้วเอามาเปลี่ยนเนื้อร้อง
เปลี่ยนเนื้อด้วย
เอามาเปลี่ยนเนื้อให้เข้ากับเพลง
อ๋อนี่ มันเปรี้ยวเปรี้ยวอย่างนี้นี่เอง
ยกตัวอย่างเช่นเพลงของผมเซโรงงาน
โอเค
จอยกระเป๋า แต่ไม่มีแบงค์พันจะไปนะอะไรอย่างเงี้ย จอยจอยภูเขา เงินไม่มีแล้วทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเสียงเขา power นะเนี่ยโปรเจกต์มาจากท้องเลยนะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอยากจะลองเล่น musical ให้พี่เอสสอนดีกว่า
สมมติว่า improvise ไปแล้วกันสมมติว่ามาเจอจอยแล้วก็จอยอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว่าเป็นโอกาสดีแหละที่เราจะไม่ได้มาใกล้ชิดจอยสองคน
อิมพไว้ ได้เลยครับ
ก็พยายามเดี๋ยว
นี่เป็นตัวร้ายเพิ่มเป็นตัวบทเพิ่มมา
เป็นคนที่มาชอบพระเอกแล้วกันแล้วมาเห็นจีบจอยเราชื่อมดดำแล้วกัน
มดดำ
ชื่อจิ๊กชื่อจิ๊ก
ได้เดี๋ยวแชร์ให้
เวลาพูดขาดเสลดด้วย
ในเรื่องชื่ออะไรในเรื่องชื่ออะไร
พระเอก ชื่ออะไรพระเอกชื่ออะไรพระเอกชื่ออะไร
ผมชื่อบูเกตเจ้าพ่อMicrosoft แล้วก็
ไอที
IT
ไอที
เฮ้ยลุกได้มาก
คอน สโลแกนประจำตัวเองคือคุณจะไม่มีวันเกอร์ถ้าคุณใช้ Google
วันนี้ช่างเป็นวันที่สวยงามเหลือเกิน อะไรจะสวยขนาดนี้ก็ไม่รู้โดยเฉพาะตัวของดิฉัน
จอย
บูเกต
จอยจำเราได้เปล่าอ่ะ
จำได้ลูกขนาดเธอใครจะจำไม่ได้
เอ๊ว่าแต่เสื้อจอยมีดีไซน์มากเลยนะเนี่ย นี่วีทำได้ยังไงครับ
อย่ามาแตะเตือต้องตัวจอย
เนี่ยดูสิครับ
จอยงอนบูเกตอยู่
ดูสิครับ
มันไม่แตะ
บูเกต
เอา มดดำ
เธอไปคุยกับ นางหน้าเน่านั่นทำไม
ทะเลาะกันทะเลาะกันจบกัน
บูเกตบัสมาเดี๋ยวนี้
แย่งผู้ชายแย่ง
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ว่าเธอจะไป
บูเกต
กอดกอดกอดแน่นขึ้นแน่นขึ้น
ละคร Fat the Musical จะลองทำดู แฟ จะทำละคร แฟจะทำละครเวที
รัก 56 เศร้า